สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ รับชมบอนสีสวยๆ ที่บ้านนกน้อยบอนสีนะคะ วันนี้นะคะพี่นกน้อยจัดทำคลิปนะคะในวันอาทิตย์นะคะที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และวันนี้นะคะก็เช่นเคยนะคะ พี่นกน้อยมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆนะคะ สามต้นนะคะ คุณผู้ชมจัดส่งให้ฟรีนะคะ แล้วก็ท่านที่แบ่งปันนะคะ หนึ่งถึงสอง ต้นค่าจัดส่งนะคะ ก็จะเป็นแบบเหมาๆค่ะ อยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะคะ ทั้งแบบโอน และก็แบบปลายทางนะคะ คุณผู้ชมนะคะ และสำหรับใน อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม นะคะ รอบจัดส่งก็คือเช้าวันอังคารที่ สิบเก้า กันยายนนะคะ พี่น้องน้อยจัดส่งให้ทุกบ้านทุกออเดอร์ค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็สำหรับท่านที่รับชมแล้วนะคะชื่นชอบและถูกใจไม่ว่าจะเป็นต้นไหนกระถางไหนนะคะ สามารถโทรและแอดไลน์ขอดูรูปเพิ่มเติมนะคะ กันได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก สอง สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ค่ะ สามารถโทรและแอดไลน์ได้เลยนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็พี่น้องน้อยจัดส่งโดยไปรษณีย์ไทยนะคะ แล้วก็จัดส่งให้แบบ อี เอ็ม เอส ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ ในรายละเอียดแต่ละต้นแต่ละกระถางสำหรับวันนี้นะคะ พี่น้องน้อยนะคะ ขอฝากช่อง YouTube ที่มีชื่อว่าบ้านนกน้อยบอนสีด้วยนะคะ คุณผู้ชมนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ กดอะไรก็ได้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ อันดับแรกคือเพื่อไม่ให้พลาดการมองเห็นนะคะ แล้วก็เวลาพี่น้องน้อยอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยคุณผู้ชมจะได้เห็นก่อนใครนะคะ และข้อต่อมานะคะ ก็เพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้กับพี่น้องน้อยในการจัดทำคลิปวิดีโอ แล้วก็จัดหาบอนสีสวยๆนะคะ คุณผู้ชมมาฝากกันนะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบแล้วก็มีใจรักนะคะ ในการเลี้ยงบอนสีด้วยนะคะ แล้วก็มาวันนี้นะคะ บรรยากาศค่อนข้างสดชื่นแจ่มใสนะคะ แดดเพิ่งมาค่ะคุณผู้ชมนะคะ หลังจากที่บ้านพี่น้องน้อยจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ฝนตกมาอยู่สองวันติดนะคะ ตกทั้งวันนะคะ เหมือนกับว่ามี depression เข้าอะไรประมาณนี้ค่ะคุณผู้ชมเนาะ และนี่นะคะนี่ค่ะพี่น้อยพาชมคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวลงรายละเอียดกันนะคะ วันนี้มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างนะคะ เล็งไว้เลยนะคะ อ่า นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ นี่เลยนะคะ แพลนให้ดูเนาะว่ามีอะไรกันบ้าง เอาละค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปลงรายละเอียดกันที่กระถางแรกกันเลยค่ะ กระถางแรกสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมนะคะพี่น้อยพามาชมธาตุบางแก้วนะคะสวยๆเนี่ย มากมายนะคะดูเม็ดสีนะคะคุณผู้ชมโอ้วันนี้ชุ่มฉ่ำและชุ่มชื่นค่ะคุณผู้ชม ละอองน้ำนะคะคุณผู้ชมแบบนี้หนาฝอยๆเลยนี่ใบใหม่นะคะคุณผู้ชม ธาตุบางแก้วมาในไซส์กระถางหกค่ะคุณผู้ชมอัพแล้วนะคะอ่านี่เลยบอนสีพี่นกน้อยวันนี้จะเป็นกระถาง ห้าจุดห้า กระถางห้าและกระถางหกนะคะวันนี้นะคะอ่าฟังขนาดและไซส์ดีๆนะคะคุณผู้ชมนี่เลย อันนี้นะคะไซส์หกกระถางหก up size เรียบร้อยแล้วถ้าบางแก้วหน้าสวยๆค่ะคุณผู้ชม เผื่อว่าใครนะคะยังไม่มีนะนี่วันนี้พี่น้อยก็จัดหามาให้อีกนะคะวันนี้มีมาแบ่งปันสองกระถางนะคะกระถางนี้ค่ะเป็นกระถางที่หนึ่งนะ มาในไซส์กระถางหกสวยและแข็งแรงค่ะหน้าไม้สวยๆค่ะคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะคะ เม็ดสีมาเต็มนะคะคุณผู้ชมแล้วใบใหม่หลอดใหม่ก็มาใบดกใบเยอะนะคะ อ่ารับชมกันแบบนี้นะคะกระถางหก นะคะกระถางนี้นะคะพี่น้อยให้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะคุณผู้ชม อ่ากระถางที่หนึ่งนะคะทางด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะถ้าบางแก้วสวยๆอันนี้น้องใบใหม่นะคะเดี๋ยวกำลังจะสุดค่ะคุณผู้ชมนะกำลังเป็นสาวกันเลยนะคะงามๆนี่เลยแบบนี้เลย อันนี้ก็กระถางหกเช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชม ค่ะ หน้าไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะดูกันรอบๆนะคะพี่นุ่นน้อยแบ่งปันที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะใครชื่นชอบต้นไหนกระถางไหนก็โทรมากันได้ค่ะและทางด้านนี้นะคะเรามากันที่ เรียกทรัพย์นะคะคุณผู้ชมชื่อเป็นมงคลนะคะแล้วก็ หน้าสวยๆแบบนี้นะคะต้นโตมากนะคะมาในไซส์ กระถางหกเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ พี่น้องน้อยก็แบ่งปันนะคะให้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเช่นเดียวกันนะคะใครไว้ใครได้นะคะ ใครโทรก่อนได้ก่อนนะคะคุณผู้ชมนี่เลยใบดกใบเยอะ ชื่อเป็นมงคลนะคะแล้วก็ต้นโตมากเลยล้นกระถางหกขึ้นมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมแบบนี้ นะคะอ้าวพี่น้อยก็มาแบ่งปันกันนะคะให้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะแล้วก็ มีกระถางเดียวด้วยนะคะคุณผู้ชมนะคะ สำหรับกำเนิดทรัพย์นะคะนี่เลยนะคะกำเนิดทรัพย์นะคะอ่าชื่นชอบก็ แคปหน้าจอกันไว้แล้วก็โทรกันเข้ามานะคะ หาพี่นุ่นน้อยได้นะคะธาตุบางแก้วค่ะอันนี้นะจ้ะ แล้วก็อันนี้ก็ธาตุบางแก้วเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเลือกก่อนได้ก่อนนะคะ ต่อกันที่ฉัตรธินกรนะคะฟอร์มสวยๆค่ะคุณผู้ชมอันนี้ใบเปิดใหม่นะคะอันนี้ใบที่แข็งแรงนะคะคุณผู้ชมหน้าไม้สวยๆแบบนี้นะคะ สวยมากฉัตรธินกรนะคะจะเป็นใบแข็งๆใบกลมๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมลักษณะใบของน้องนะคะสวยมาก นี่เลยนะคะเดี๋ยวใบดกใบเยอะขึ้นมาเรื่อยค่ะหลอดนี้เดี๋ยวแทงขึ้นมาเรื่อยนะคะคุณผู้ชมแบบนี้ นี่ อันนี้นะคะน้องมาในไซส์กระถางห้าค่ะคุณผู้ชมสวยนะคะน่ารักเลย กระถางห้าวันนี้นะคะฉัตรธินกรนะคะ ฟอร์มสวยๆล้นๆแบบนี้นะคะ อ่าหน้าไม้สวยๆแบบนี้เลยพี่น้องน้อยให้ที่สองร้อยบาทนะคะฉัตรธินกรนะคะอ่าแบบนี้เลย ค่ะมีกระถางเดียวนะคะวันนี้ใครชื่นชอบก็โทรมาหาพี่นวลได้ค่ะ ต่อกันที่ เพชรจรัสแสงนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะคะหน้าไม้สวยๆแบบนี้นะคะอ่าพี่น้องน้อยหมุนให้ดูนี่ค่ะ เพชรจรัสแสงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กระถางนี้ต้นนี้นะคะนี่เลย พี่น้อยให้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะนี่ค่ะเพชรจรัสแสงนะคะอ่ามีกระถางเดียวมาในไซส์กระถางห้านะคะหน้าไม้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมอ่า ดูกัน ในรายละเอียดก่อนนะคะมีด่างมีป้ายมาแล้วนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยขอบใบจะเป็นสีอย่างนี้นะคะในรายละเอียดของน้องนะ นี่ค่ะพี่น้อยก็พารับชมกันนะคะเผื่อว่าชอบนะคะเผื่อว่าถูกใจนะคะ ก็จะได้รับน้องนะคะไปดูแลค่ะคุณผู้ชม ต่อกันทางด้านในนะคะทางนี้นะคะมากันที่เพชรศรีปทุมนะคะวันนี้นะคะพี่น้อยยังมีมาแบ่งปัน หนึ่งกระถางนะคะมีอีกกระถางเดียวเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ หลอดใหม่มานะคะคุณผู้ชมใบนี้กำลังจะกางนะคะหน้าไม้สวยๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชม อ่าเพชรศรีปทุมนะคะมาในไซส์กระถางห้า แล้วก็มาในฟอร์มสวยๆนะคะดูดูด้านล่างเนี่ยน้องเป็นกอขึ้นมาเลยนะคะมีมีต้นเล็กด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมถ้ารับไปก็ไปแยกนะคะคุณผู้ชมพี่น้องน้อยให้ไปนะคะก็เป็นกำไรให้กับลูกค้าไปนะคะ สำหรับนะคะเพชรศรีปทุมนะคะ แบ่งปันนะคะให้ที่ สองร้อยบาทค่ะคุณผู้ชมกระถางนี้นะคะอ่าใครอยากได้แล้วก็ยังไม่ได้เก็บนะคะ ค่ะรับได้เลยนะคะมีกระถางเดียวนะคะสำหรับวันนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะเพชรศรีปทุมนะคะ เรามาต่อกันที่องค์หญิงทอฝันกันบ้างนะคะคุณผู้ชมวันนี้มีมาแบ่งปันสามกระถางเลยนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลย สีสวยเลยนะคะคุณผู้ชมแบบนี้นี่นะคะ นี่เลย องค์หญิงทอฝันนะคะพี่น้อยมีมาสามกระถางมาในไซส์กระถางหกนะคะคุณผู้ชมนี่ อ่าสวยมากๆเลยนะคะกระถางที่หนึ่งนะคะ แบ่งปันที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะกระถางที่หนึ่งค่ะองค์หญิงทอฝันนะคะไซส์กำลังน่ารักนะคะคุณผู้ชมหกล้นล้นฟอร์มแบบนี้เลยอ่ะนะคะสวยๆแบบนี้เลยและแข็งแรงนะคะดูได้เลยนะคะ อ่าพี่น้อยจะพารับชมกระถางที่หนึ่งนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะคุณผู้ชมนะคะทางด้านนี้นะคะกระถางที่สองป้ายสวยๆนะคะหลอดใหม่มาค่ะคุณผู้ชมนี่ ใบดกใบเยอะขึ้นแน่นอนนะคะไม่ต้องกลัวนะคะนี่เลยพี่น้องได้หมุนให้ดู นะคะลักษณะใบจะเป็นเงาๆนะคะความอุดมสมบูรณ์นะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวหลอดนี้นะคะว้าวเนี่ยแทงขึ้นมาปุ๊บฟอร์มสวยขึ้นนะคะคุณผู้ชม อ่าสองร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์หญิงทอฝันกระถางที่สองค่ะอันนี้นะคะ เป็นกระถางสองค่ะคุณผู้ชมนะคะ ทางด้านในนะคะเป็นกระถางที่สามนะคะคุณผู้ชมนี่ องค์หญิงทอฝันนะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยหลอดใหม่ก็มาค่ะคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมอ่าพอเขาสมบูรณ์นะคะเดี๋ยวเขาจะแตกหลอดแตกหน่อแตกใบออกมาเรื่อยนะคะ เป็นฟอร์มสวยๆนะคะหน้าไม้สวยๆแบบนี้นะคะแบ่งปันที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้กระถางที่สามค่ะคุณผู้ชมทางด้านนี้ กระถางที่สองนะคะอ่า แล้วก็ทางด้านนี้เป็นกระถางที่หนึ่งนะคะใครโทรก่อนได้ก่อนนะคะคุณผู้ชมนะคะเลือกกันได้เลยค่ะ มาถึงชายชนนะคะคุณผู้ชมนะคะหลายท่านรอคอยนะคะเพราะว่า ชายชนบ้านพี่น้องน้อยเนี่ยสวยมากค่ะคุณผู้ชม นี่เลยอันนี้เป็นใบใหม่นะคะนี่ใบใหม่ หาที่เขียวดีกว่าเนาะนี่ค่ะคุณผู้ชมแต่ป้ายอย่างเงี้ยกำลังสวยนะคะคุณผู้ชม ไม่มากจนเกินไปแล้วก็ ไม่ไม่แดงจนเกินไปนะคะคือมีความ balance นะคะคุณผู้ชมแบบนี้ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมโอ้ยสวยมาก ชื่นใจนะคะมองเห็นแล้วมันชื่นใจจริงๆนะคะคุณผู้ชมแบบนี้โอ้โห สุดนะคะ ฟอร์มเป็นฟอร์มเตี้ยๆนะคะคุณผู้ชมเป็นพุ่มนะคะไม่โหยงไม่ยืดไม่ยาวนะคะนี่ของพี่น้องน้อยนะคะ กระถางที่หก กระถางหกไม่ใช่กระถางที่หกขออภัยนะคะเป็นไซส์กระถางหก up แล้วนะคะกระถางหกค่ะคุณผู้ชมนะคะ นี่เลยหน้าไม้สวยๆแบบนี้ แบ่งปันนะคะให้เลยค่ะคุณผู้ชม ที่สามร้อยบาทนะคะคุณผู้ชมล้นมากมายนะคะแบบนี้เลยชายชนนะคะ กระถางใหญ่ๆโตๆบิ๊กบึ้มแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่ โอ้โหไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเกิดว่านำไปปลูกรวมกันเป็นฟอร์มกอนะคะจะขนาดไหนนะคะคุณผู้ชม โอ้โหสวยมากๆสามร้อยบาทกระถางที่หนึ่งค่ะ นะคะทางด้านนี้ ฟอร์มหน้าไม้แบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ ไม่แพ้กันเลยนะคะคุณผู้ชมแบบนี้ พี่น้อยให้ดูแล้วหลอดใหม่ก็มาค่ะคุณผู้ชมนี่แดงมาแล้วนะคะ กระถางที่สองค่ะคุณผู้ชมล้นมากมายนะคะและใหญ่โตมโหฬารนะคะ สามร้อยบาทนะคะชายชนกระถางที่สองค่ะหน้านี้นะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม อ่า นี่เลยนะคะพี่น้อยพาชม อุ้ยค่อยๆหน่อยนะคะถนอมน้องหน่อยนี่เลยมากมายนะคะคุณผู้ชมอู้ สามร้อยบาทนะคะกระถางที่สองนะคะแต่ทางด้านนี้ เป็นกระถางที่สามค่ะคุณผู้ชมวันนี้หลอดใหม่กำลังจะกลางสุดนะคะ อู้ยนี่ค่ะคุณผู้ชมแบบนี้ สวยมากนะคะคุณผู้ชมนี่ นะพี่น้อยพาชมนี่ มีความ balance นะคะทุกต้นทุกกระถางเลยสำหรับวันนี้นะคะ อันนี้ล้นล้นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยดูข้างๆนะคะนี่ กระถางหกนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมเนี่ย สวยมากนะคะแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะ อันนี้เป็นกระถางที่สามค่ะคุณผู้ชมนะคะ แคปหน้าจอมานะคะหรือว่าโทรมากันได้เลยนะคะกระถางที่สาม กระถางที่สองค่ะคุณผู้ชมนะคะ และ กระถางที่หนึ่งนะคะ ชายชนป้ายสวยๆฟอร์มสวยๆค่ะ มาถึงต้นนี้นะคะ กระถางนี้กันบ้างค่ะคุณผู้ชมนะคะ รัตนรุ่งเรืองนะคะ มาในไซส์ ห้าจุดห้า ค่ะคุณผู้ชมนะคะ หน้าไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ใบใหม่น้องนะคะ เดี๋ยวจะกลางสุดนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นฟอร์มสวยๆนะคะ อ่า เป็นไม้พารับชมนะคะ กระถาง ห้าจุดห้า นะคะ คุณผู้ชมมาในไซส์ ห้าจุดห้า นะ อัพเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พี่น้อยแบ่งปันนะคะ รัตนรุ่งเรืองนะคะ วันนี้มีมันหนึ่งกระถางนะคะ ให้ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุณผู้ชมนะคะ รัตนรุ่งเรืองนะคะ สวยๆเลย ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ใบลักษณะใบเขาจะเป็นเอกลักษณ์เนาะ พี่น้อยก็ชอบค่ะ จะเป็นสีชมพู ลักษณะใบแบบนี้ น่ารักนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่อ่าพี่น้อยพาชมนะคะ มาในไซส์นี้ล้นขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ คุณผู้ชม อ่า แบบนี้เลย นะคะ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มีกระถางเดียวค่ะคุณผู้ชมนะคะ หน้าไม้งามๆกันเลยนะคะ หน้าฝนนะคะ คุณผู้ชมรีบเลยนะคะ รีบเก็บรีบสะสมนะคะ ผู้มีผู้ที่มีความชื่นชอบ แล้วก็มีความรักในบอนสีนะคะ คุณผู้ชมมากมายหลายสายพันธุ์ตอนนี้นะคะ นี่เลย มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม เราต่อกันทางด้านนี้ค่ะ อย่างที่พี่น้อยบอกนะคะ สีเลือกงามนะคะ สีมาแล้ว จัดจัดมากมาย ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ คุณผู้ชม เอากันตรงๆนะคะ กระถางห้านะคะ ล้นมาแบบนี้ ฟอร์มอย่างนี้เลยนะคะ หน้าไม้นี้นะคะ พี่น้อยแบ่งปันที่ สี่ร้อย บาทนะคะ คุณผู้ชม สีเลือกงามนะคะ สวยๆเลย ยังมีอีกเพียงแค่สองนะคะ นี่เป็นกระถางที่หนึ่งนะคะ อ่า สี่ร้อย บาท พี่น้อยแบ่งปันค่ะคุณผู้ชม นะคะ สะดือตรงนี้จะเป็นสีชมพูละ เดี๋ยวจะค่อยๆกลัดขึ้นมาเต็มใบนะคะ พอเขาโตสุดเขาจะสวยมากเลยนะคะ ทางด้านนี้นะคะ เป็นกระถางที่สองค่ะ สีเลือกงามนะคะ โอ้โห สวยมากนะคะ คุณผู้ชม นี่ดูใบที่สอง นี่ โอ้โห นี่นะคะ บอนสีเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะคะ คุณผู้ชม เขาไม่ได้อยู่อย่างนี้ตลอดนะคะ สวยขึ้นจริงๆนะคะ สีเลิกงามค่ะคุณผู้ชม ลองเก็บกันไปนะคะ วันนี้นะคะ พี่น้องน้อยแบ่งปันให้ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ อันนี้เป็นกระถางที่สองค่ะ อ่า พี่น้อยเก็บแล้วนะคะ สีเลือกงามสองกระถางนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราเอามาอวดกันเนาะ นี่ค่ะ อ่า นี่เป็นกระถางที่สองนะคะ ทางด้านนี้นะคะ เป็นกระถางที่หนึ่งค่ะ คุณผู้ชมนะคะ แคปหน้าจอมา หรือว่าโทรมาพร้อมแอดไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่น้อยส่งรูปเพิ่มเติมให้ค่ะ มาถึงต้นนี้กระถางนี้กันต่อนะคะ คุณผู้ชมนะคะ มาที่สาวนครชัยศรีนะคะ แผลงนะคะ คุณผู้ชมนี่หน้าไม้สวยๆเลย อุ้ยต้นโตมากขนาดนี้เลยนะคะ คุณผู้ชม สาวนครชัยศรีแผลงนะคะ แผลงสวยนะคะนี่ค่ะ มีด่างมีชมพูมีเหลืองนะคะ คุณผู้ชมครบเลยนะคะ มาในไซส์ ห้าจุดห้า นะคะ อัพไซส์ให้กับคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้เลย สาวนครชัยศรีแผลงนะคะ นี่เลย ทุกท่านยังอยู่กับพี่น้องน้อยที่โปรโมชั่น สาม ต้นนะคะ จัดส่งให้ฟรีค่ะคุณผู้ชม นี่ นะคะ อ่า เลือกกันได้เลยนะคะ สาวนครชัยศรีแผลงหน้าสวยๆแบบนี้นะคะ พี่น้องน้อยนะคะ ให้ที่ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะคุณผู้ชมนะโตมากนะคะ ไซส์ ห้าจุดห้า นะคะไม่ใช่สี่นะนี่ค่ะดูกันมาทั้งคลิปแล้วอ้าวเขาเขา เป็นเป็นไซส์ไหนกระถางไหนนะคะคุณผู้ชมบอกชัดเจนนะอันนี้ ห้าจุดห้า นะคะ อัพเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ของพี่น้องน้อยจะเป็นกระถางห้าขึ้นนะคะกระถางห้ากระถาง ห้าจุดห้า และกระถางหกประมาณนี้นะคะ อ่าสาวนครชัยศรีแผลงค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทค่ะคุณผู้ชมนะคะทางด้านในนะคะไปต่อกันเลยที่พระธาตุวายโยเนาะ นี่ค่ะรู้สึกว่าจะมีแค่กระถางเดียวนะคะอันนี้ใบใหม่ค่ะคุณผู้ชมแบบนี้พระธาตุวายโยนะคะมาในไซส์กระถางหก นี่เลย นี่นะคะมาในไซส์กระถางหกพระธาตุวายโยพี่น้องน้อยให้ที่สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ นะคะหลอดใหม่มาค่ะคุณผู้ชมนี่ ในไซส์กระถางหก นะคะหมุนให้ดูนะคะอ่าแข็งแรงนะคะคุณผู้ชม นี่เลย จุดประสงค์ของการ จัดวางนะคะคุณผู้ชมพี่น้อยบอกนิดนึงก็ได้คุณผู้ชมจะได้เห็นเนี่ย เห็นว่าเวลาอยู่นอกตู้เนี่ยเขาเป็นยังไงแล้วก็จะได้มีโอกาสเปรียบเทียบนะคะถือกันว่ามองต้นข้างๆด้วยกันแล้วกันนะคะว่าเขาสวยขนาดไหนและแข็งแรงขนาดไหนนะคะก่อนที่จะรับน้องกันไปดูแลนะคะคุณผู้ชม นะคะอ่าบอกเทคนิคเทคนิคนะคะคุณผู้ชมนี่ให้ดูนะคะ นี่เลยชื่นชอบต้นไหนกระถางไหนนะคะ โทรมาหาพี่น้อยได้เลยนะคะศูนย์ แปด สี่ หก สอง สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้าค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ พระธาตุวายโยนะคะ มีกระถางเดียวนะคะให้ที่สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะกระถางหกค่ะ ทางด้านในนะคะน้านนท์นะคะน้านนท์เฉยๆเลยนะคะคุณผู้ชมแบบนี้นะคะสวยมาก นี่เลยป้ายมาแบบนี้นะคะคุณผู้ชมน้านนท์นะคะของพี่น้องน้อยนะคะ อ่ามาในไซส์กระถางหกเช่นเดียวกันนะคะหลอดใหม่มานะคะแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมณนนท์วันนี้นะคะ พี่น้องน้อยนะคะแบ่งปันนะคะให้คุณผู้ชมไปเลยนะคะ ใน ราคาน่ารักน่ารักนะคะคุณผู้ชมนะคะณนนท์วันนี้นะคะแบ่งปันที่ ให้ที่สามร้อยบาทนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะคะหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะณนนท์นะคะคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ อ่านะคะเผื่อว่าใครชอบนะคะหลอดใหม่ก็มาด้วย ขอแก้ไขราคาดีกว่าค่ะคุณผู้ชมนะคะพี่น้อยรู้สึกว่า อยากจะให้ที่ราคานี้เนาะ ให้ที่นะคะสองร้อยห้าสิบนะคะณนนท์ค่ะคุณผู้ชมวันนี้เนาะ แก้ไขนะคะณนนท์กระถางนี้หน้านี้นะคะพี่น้อยให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะคุณผู้ชมนะคะ สำหรับต้นนี้กระถางนี้ค่ะเรามาต่อกันที่สาวนครชัยศรีค่ะคุณผู้ชมนะคะเป็นหน้าเดิมนะคะหน้าปกตินะคะคุณผู้ชม อ่าสวยน่ารักไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมวันนี้มีโอกาสได้มาพร้อมกันนะคะนี่อันนี้หน้าเดิมนะคะพี่น้อยแบ่งปันที่ สองร้อยบาทนะคะคุณผู้ชมมาในไซส์กระถางหกล้นๆแบบนี้เลยนะคะสวยงามมากมายนะคะคุณผู้ชม สาวนครชัยศรีหน้าเดิมๆเลยจ้ะแบ่งที่ สองร้อยบาทค่ะคุณผู้ชมนะคะและกระถางด้านนี้นะคะ เรามาต่อกันที่เก้าทับนะคะหน้าสวยๆแบบนี้เลยนี่ค่ะใบไม้หลอดไม้เหลืองมาแล้วนะคะคุณผู้ชม เปิดเหลืองนะคะด่างเหลืองมาเลยสวยมากนะคะ เก้าทับนะคะพี่น้อยก็แบ่งปันที่ ให้ไปนะคะคุณผู้ชมนะคะนะคะ แบ่งกันไปนะคะที่ ให้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะคุณผู้ชมนะคะนี่หาไม่ได้แล้วนะ แล้วก็เป็นไซส์กระถาง ห้าจุดห้า อัพให้แล้วด้วยนะคะเก้าทับนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะคุณผู้ชมนะคะ ต่อกันนะคะที่ เกาะเกร็ดนะคะคุณผู้ชมหน้าไม้สวยๆแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ อ่าเมืองเกาะเกร็ดเจนสองค่ะคุณผู้ชมนี่เขามีด้วยเจนนะคะ เจนสองนะคะมาในกระถาง ห้าจุดห้า กระถางหกกันเลยนะคะล้นๆแบบนี้เลยหน้าไม้สวยๆค่ะคุณผู้ชม นะคะแบบนี้ เกาะเกร็ดเจนสองนะคะนี่เลยนะคะพี่น้อยให้ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะฟังไม่ผิดค่ะคุณผู้ชมมีกระถางเดียวนะคะ นี่เลยใครที่ยังไม่ได้เก็บนะคะรีบเลยนะคะพี่น้อยพารับชมกันนะคะ ชื่นชอบและถูกใจนะคะโทรกันมาได้เลยนะคะที่ศูนย์ แปด สี่ หก สอง สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้าค่ะอันนี้เกาะเกร็ดนะคะแบ่งที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะคุณผู้ชมนะคะ นี่เลยนะคะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมนะคะรังยังไม่หมดนะคะพี่น้องน้อยพามาต่อค่ะมากันที่ทรัพย์พูนผลนะคะชื่อเพราะชื่อดีเป็นมงคลนะคะทรัพย์พูนผลป้ายสวยๆนะคะคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ อันนี้มีใบใหม่ค่ะ สีสวยมาเลยนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะคะหน้าไม้น้องสวยมากนะคะทรัพย์พูนผลกระถางนี้นะคะ อ่ามาในไซส์กระถางหกแล้วนะคะนี่เลยแบบนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะทรัพย์พูนผล พี่น้องน้อยให้ที่แบ่งกันเนาะ ให้ไปเลยที่ สองร้อยเก้าสิบบาทค่ะคุณผู้ชมทรัพย์พูนผลสวยๆนะคะป้ายสวยๆเลยนะคะให้เลยนะคะ ที่สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ กระถางหกสวยๆล้นๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะ แอบมองกันทุกวันนะคะบอนสีมีความมหัศจรรย์ค่ะคุณผู้ชมนะคะมองแล้วสดชื่นสบายตาสบายใจ สุขภาพจิต เยี่ยมส่งผลให้สุขภาพร่างกายนะคะสมบูรณ์ และแข็งแรงค่ะคุณผู้ชมนะคะ พี่น้องน้อยพามาต่อกันนะคะที่ต้นนี้กระถางนี้กันต่อนะคะศิลานักปราชญ์นะคะมาสวยๆเลยนะคะ มาในไซส์นะคะกระถางหกค่ะคุณผู้ชมนะคะหน้าไม้สวยๆแบบนี้ศิลานักปราชญ์นะคะ <laughs> พี่น้องน้อยแบ่งปันนะคะให้ที่ สามร้อยบาทค่ะคุณผู้ชมนะคะศิลานักปราชญ์นะคะนี่ค่ะ นี่เลยมีกระถางเดียวนะคะชื่นชอบและถูกใจนะคะโทรกันเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ แปด สี่ หก สอง สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ค่ะและทางด้านในนะคะเราไปต่อกันที่ นี่เลย ศิลาหุ้มทองนะคะ หน้าสวยๆเลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้เปิดด่างเหลืองนะเนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ยนะคะ กระถางห้าค่ะล้นๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ ศิลาหุ้มทองหน้าสวยๆหน้ารวมๆผสมแล้วแบบนี้สวยมากมายนะคะ ล้นๆแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ พี่น้อยให้ที่สองร้อยบาทนะคะหน้าสวยมากมีกระถางเดียวอ่ะใครอยากได้น่ะชมพูเหลืองนะคะนี่เลยผสมกันอยู่นะคะคุณผู้ชมนี่เลยนะคะ ให้ที่สองร้อยบาทนะคะคุณผู้ชมนี่เลยศิลาหุ้มทองค่ะสวยงามมากมายค่ะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ มาต่ออีกนะคะคุณผู้ชมต้นนี้กระถางนี้ค่ะแก้วเกษราสวยๆเลยนะคะคุณผู้ชมแบบนี้ อู้ยสวยมากมายนะคะคุณผู้ชมอันนี้ใบใหม่ นี่ใบใหม่นะคะคุณผู้ชมเหลืองมาเลยนะคะนี่ อู้สวยงามมากนะคะคุณผู้ชมบอกแล้วนะคะ บอนสีมีความมหัศจรรย์นะคะคุณผู้ชมนี่ สวยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยนะคะแก้วเกษรานะคะน้องมาใน ไซส์นะคะ กระถาง ห้าจุดห้า ค่ะคุณผู้ชมนะคะฟอร์มสวยๆนะคะใหญ่บิ๊กบึ้มแบบนี้เลยนะคะ พี่น้อยแบ่งปันนะคะ ให้ที่ สามร้อยบาทค่ะคุณผู้ชมนะคะแก้วเกษรานะคะนี่เลยนะคะสวยๆเลยกระถาง ห้าจุดห้า ล้นๆมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมแบบนี้ อ่า ด่างป้ายสวยๆเลยนะคะฮาฟครึ่งมาเลยแบบนี้นะคะนี่ หน้าไม้น้องนะคะคุณผู้ชมแบบนี้สะดือชมพูชมพูนะคะ ความสวยของนางนะคะแก้วเกษรานะคะนี่ใบนี้ มีมิ้นท์ด้วยนะคะคุณผู้ชมมีมิ้นท์มีเขียวมีขาวมีชมพูนะคะดูกระดูกใบนะคะ สวยมากมายนะคะและอันนี้ยิ่งว้าวไปกว่านั้นคือน้องมีด่างเหลืองนะคะ นี่ค่ะใบใหม่นี่ด่างเหลืองขึ้นมาเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น เก็บได้เก็บเลยนะคะคุณผู้ชมนะคะแก้วเกษราค่ะสวยมากมายนะคะแบ่งปันที่ สามร้อยบาทนะคะคุณผู้ชมมีกระถางเดียวค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะเรามาต่อกันที่เพชรเจ็ดสีนี่ก็ด่างเหลืองมาแล้วนะคะคุณผู้ชมนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระถางหกล้นแบบนี้โอ้โหนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่กระถางหกนะคะคุณผู้ชมนี่ อ่าเพชรเจ็ดสีนะคะแบ่งที่ ให้ไปนะคะคุณผู้ชมพี่น้อยให้ที่ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะคุณผู้ชมเพชรเจ็ดสีนะคะหน้าหน้านี้นะคะหน้าไม้เป็นแบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะและนะคะไปต่อกันที่เทวาสุวรรณนะคะคุณผู้ชม สวยมากนะคะมีครบทุกสีเลยนะคะนี่หน้าไม้แบบนี้เลยเทวาสุวรรณนะคะคุณผู้ชม มีด่างเหลือง นะคะมีด่างชมพูนะคะนี่มีมีด่างมิ้นท์นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ใบล่างน้องก็จะเป็นอย่างนี้อีกอะค่ะสวยมากนะคะคุณผู้ชม นะคะเป็นฟอร์มสวยๆเลยนะคะโอ้โหเทวาสุวรรณกระถางนี้ค่ะคุณผู้ชมสวยมาก แบบนี้เลยนะคะนี่ แข็งแรงมากและโตมากค่ะคุณผู้ชมมาในไซส์กระถาง ห้าจุดห้า นะคะอัพเรียบร้อยนะคะ ให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณผู้ชมนี่โอ้โหสวยมากๆนะคะคุณผู้ชม แบ่งปันนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชม นี่เลยนะคะ เทวาสุวรรณค่ะคุณผู้ชมสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ และนี่นะคะคุณผู้ชมก็คือนะคะบอนสีสวยๆนะคะโอ้โหวันนี้นะคะ จุใจจริงๆค่ะคุณผู้ชมแล้วแต่คุณผู้ชมจะชื่นชอบนะคะต้นไหน กระถางไหนนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมนะคะ กันได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หกสองสี่ สองสองหนึ่งห้า ค่ะ แล้วก็ท้ายคลิปนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ขอให้ทุกท่านที่ รับชมวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ กับการเลี้ยงบอนสี กับการดำเนินชีวิตนะคะ ในทุกๆอย่างค่ะคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็ มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ในทุกๆอาชีพ ทุกๆหน้าที่การงาน ขอให้ประสบผลสำเร็จดังที่หวังและปรารถนานะคะ และที่สำคัญ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ กลับมาพบกับพี่น้อยได้ใหม่นะคะ ใน อี พี ถัดไปนะคะ สำหรับใน อี พี นี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ